สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆ ท่านนะคะที่เข้ามารับชมค่ะสำหรับแนวทางที่ให้ไปเมื่อวานนะคะลาวสามัคคีลาวกาชาดนะคะลาวสามัคคีนะคะได้กันที่เด่นเจ็ดเด่นหนึ่งวิ่งรูดนะคะ ตัวเจาะเข้าที่ แปดหนึ่งหนึ่งแปดค่ะ ส่วนตารางนะคะเข้าสามตัวนะคะเจ็ดหนึ่งแปดค่ะ ลาวกาชาดนะคะเข้าเอ่อ เก้าสามชุดกันนะคะ ตารางเข้าที่ สองแปดนะคะ ก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะสำหรับใครที่หยิบจับในตารางไปเป็นแนวทางมีโชคมีลาภนะคะ ส่วนสายเจาะก็แตกสองรอบเลยนะคะ ก็ขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ มาตามต่อนะคะของวันที่ สิบสี่ ค่ะ เข้ามาแล้วก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ต่อๆไปค่ะสำหรับแนวทางลาวสามัคคีลาวกาชาดนะคะ ของวันที่ สิบสี่ นะคะ ชอบก็จดไว้แคปไว้นะคะ ตัวเลขทุกตัวเป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะคะ มีเข้ามีหลุดค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ชื่นชอบตามไม่ชอบปล่อยผ่านก่อนได้เลยค่ะ ชอบก็จดไว้แคปไว้เด้อ ระวังหกกับหัวเป็นเก้าด้วยนะคะเพื่อน ลองหยิบจับในตารางไปเป็นแนวทางได้นะคะ หรือว่าไปเปรียบเทียบกับช่องอื่นดูนะคะ ดูคลิปจบแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเวลาทางช่องลงให้นะคะ เวลาแอดลงคลิปนะคะ ช่วงหลังๆนี้ไม่ค่อยแจ้งเตือนนะคะ ฝากคนละหนึ่งไลค์นะคะ คลิปจะได้กระจายนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่นะคะ ที่เข้ามารับชมให้กำลังใจนะคะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ดีๆนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีจ้า